ครับสำบายดีครับพี่น้องครับวันนี้มาทางอำเภอศรีเชียงใหม่ครับ จังหวัด อุดรเอ้ยบ่แม่นอุดรหนองคายครับนี่ครับ ชมบรรยากาศเนาะเลยโอ้ย ถือว่าเป็น ไอ้ สวยงามอีหลีครับนี่ตรงนี้ มีคนนำเที่ยวครับครับ อาจารย์อ้ายประยูรเพิ่น โอ้ อันนี้ก็สุดยอดเลยครับ เป็นเสากิโลบ่ โอ้ผมอยากละมันหย่อนแสงกว่านี้เนาะนี่สุดยอดเลยครับ นี่ ครับเป็นกลางคืนน่าจะบรรยากาศดีกว่านี้เนาะพี่น้อง น่าจะประดับประดาด้วยไฟเนาะครับ ครับผู้ใดผ่านมาทั้งศรีเชียงใหม่ครับอุดร ฝั่งนี้ก็สิเป็นใน แคมป์ของเขาด้วยพี่น้องนี่เดี๋ยวตามกันไปกันครับพี่น้อง ครับฝั่งนั้นกับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาเนาะพี่น้องครับ โอ้ ครับ โอ้แน่นอนแน่นอน
น้ำมันลง
น้ำลงบ่ครับเนี่ย ครับไอ้คนนำเที่ยวผม เพิ่นอาจจะเป็นคนบ่เป็นคนพื้นเพว่ะ <laughs> เพิ่นก็เพิ่งมาครั้งแรกกันเนาะครับพี่น้อง โอ้นี่ฟังพี่น้องฟังสปเฮาเนาะพี่น้องเนี่ย โอ้สุดยอดก็สิคล้ายๆบ้านเฮาละมั้งนี่ ของกันแค่แม่น้ำโขงเนาะพี่น้องนี่
โอ้ปลา
โอ้ทอดยาวเลยพี่น้องเอ้ยกลับมาเนี่ยผมมาไกลผมอยากได้คลิปเนี่ย
ปลา
ประมาณนี้พี่น้องวันนี้มีโอกาสดีเลยครับ โอ้แน่นอนได้เลย สุดยอดครับ คล้ายๆบ้านเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นแขวงหยังก็บ่ฮู้เด้อครับ แต่ว่าผมอยู่ฝั่งไอ้ ศรีเชียงใหม่เนาะ
แขวงอิตาพือ
บอกไป
มันเดี๋ยวเขาจะอ่านหน่อย
บ่อัตตปือบ่คือหยัง บ่ไปยังไว้นะคุณเออไปยื่นไป ครับนี่เพิ่นพานำเที่ยวครับ นี่ครับเป็นกลางคืนนี่สิเป็นไฟพญานาคเด้อพี่น้องนี่ ประมาณนี้แหละครับ อาจจะสวยงามกว่านี้ครับพี่น้อง ครับ สุดยอดดี แคมป์โขง
ลงไปข้างล่างวะ
ลงอยู่ครับ
กล้าอยู่บ่
กล้าอยู่โอ้ได้จักนาทีเดียวเนาะนี่ ได้จัก4 นาทีก็เอาดอก นี่คันเป็นยามมื้อคืนนี่ไฟสีสวยงามเลยครับฝั่งนี้ อ่ะไปไปโอ้ยวันนี้บ่ได้เอามือกันสั่นมาพี่น้องเอ้ย
ทิ้งลงรถเงี้ยมั้ง
เออว่ะ
พ่อสะพายครับ
เดี๋ยวให้มันได้จัก10 นาทีนะครับคลิปนี้เนาะเราจะได้จักนาทีเนาะไอ้ ครับไปไปพาลงไปได้ไอ้ ไปแม่ นี่มาบ่เป็นหยังหรอกมั้ง นี่ขึ้นไปนี่เป็นโอพญานาค บ่รู้ว่า โอ้นี่ลงมามันเป็น เหมือนเป็นจุดชมวิวเนาะพี่น้องนี่ แคมโขงห้อง โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ครับหมองบ่เคยมาก็ได้มาพี่น้องบัดนี้ ครับ ฝากติดตามช่องให้เด้อครับ สร้างฝัน Studio ครับ บ่ว่าจะเป็นด้านงานเพลงหรือ การท่องเที่ยวเนาะพี่น้องบัด โอ้จริงๆมันลงไปฮอด แม่น้ำเด้อพี่น้องแม่น้ำโขงได้เด้อครับพี่น้องนี่เป็นบันไดลิงลงไปนะครับ <laughs> ครับประมาณนี้แหละ บรรยากาศแคมโขงเลยพี่น้อง แน่นอนดีเนาะโอ้ยหมองบ่เคยมาก็ได้มาเอา ครับชีวิตนี้เอาให้คุ้ม บอกเลยคุ้มครับ <laughs> ครับนี่บรรยากาศแคมโขงเด้อพี่น้องพี่น้องฟังสปเฮาเด้อครับผมฟัง ครับแต่ว่าผมอยู่ฝั่งศรีเชียงใหม่เนาะพี่น้องจังหวัดหนองคายขึ้นจังหวัดหนองคายเนาะแต่ว่าฝั่งนี้ผมก็บ่รู้ว่าเป็น แขวงใดเนาะครับพี่น้องครับมีโอกาสได้ไปครับ ครับ ไปแล้วบ่ โอ้ยขึ้นบันไดครับอันนี้ จุดชมวิว ใครมีโอกาสแวะมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับไก่นำเที่ยวผมครับคนนี้ หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อยโสธร ฮะ เอาไอ้สุดท้ายนี่ ปิดคลิปให้ผมนะครับ ปิดคลิปให้ผมนะไอ้
สวัสดีครับ
ครับเอา
จบ
โอ้คือจบไว้ท้าย เอาปิดคลิปให้ผมนั่นดิผมสิ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับบ่ เอาจังต่อกันคลิปหน้าได้อพี่น้องครับ ฝากช่องทาง สร้างฝัน Studio เลยนะครับพี่น้องทาง YouTube เนาะครับอันนี้ไปลง YouTube ครับ โอเค ยังว่ากัน